มาต่อกันที่ 3 ศิลปินจากโปรเจกต์ Love Repeat กันบ้างนะคะคุณผู้ชมค่ะเขาขอมาส่งมอบความสุขผ่านเสียงเพลงกันถึงสตูดิโอไทยรัฐทีวีเลยนำทีมโดยนี่เลยค่ะตี๋ วิวิศน์ แจ็คกี้ พิรชัชและนักร้องสาวน้ำ กัญญ์กุลณัชนะคะซึ่งเป็นโปรเจกต์ที่หยิบเอาเพลงรักที่ยังอยู่ในความทรงจำมาถ่ายทอดอีกครั้งโดยทั้ง 3 คนอยากให้ทุกคนเปิดใจฟังในสไตล์ของพวกเขาและไม่อยากให้นำไปเปรียบเทียบกับต้นฉบับค่ะ
เป็นชื่อโปรเจกต์ว่า Love Repeat ซ้ำรักซ้ำฟังนะคะ โดยการที่เราเนี่ยนำเพลงรักของทั้งศิลปิน True Fan เอง แล้วก็ I Am เองด้วยเนี่ยกลับมา rearrange ใหม่ ให้มันกลายเป็นเวอร์ชั่นที่แบบว่าในคนในโปรเจกต์เนี่ยเป็นแบบตัวของตัวเองเลย
อยากจะให้ลองเปิดใจฟังสักนิดนึงครับ เพราะว่าการถ่ายทอดในแบบใหม่มันก็เป็นอีกสไตล์หนึ่งที่เราอยากจะสื่อสารออกไปครับ
ลองฟังแล้วก็มีความสุขไปกับการฟังเพลงของพวกเรา
และข่าวดีของคนที่ชอบใช้เสียงนะคะกับแคมเปญ Cover เพลงที่แต่งขึ้นโดยเจ้าพ่อเพลงรักแห่งค่าย Love Is อย่างบอย โกสิยพงษ์โดยง่ายๆเลยนะคะอัดคลิปวิดีโอไม่ว่าจะเป็นโชว์เดี่ยวร้องคู่หรือหมู่คณะแล้วโพสต์คลิปลงใน Facebook ชิงรางวัลรวมทั้งสิ้น 100,000 บาทนะคะสำหรับใครที่สนใจก็สามารถติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ในเพจค่ายเพลง Love Is นั่นเองค่ะตอนนี้เขาก็เปิดโอกาสนะสำหรับคนที่ชื่นชอบการร้องเพลงนะคะการส่งความสุขผ่านเสียงเพลงจะมาในรูปแบบเดี่ยวคู่หรือหมู่คณะก็ได้
ใช่แล้วค่ะเปิดโอกาสให้ทุกเพศทุกวัยเลยแล้วกันนะคะ